สวัสดีครับศูนย์เมจิกกลับมาแล้วครับวันนี้ไลฟ์สดเวลาสามทุ่มกว่าๆจะสี่ทุ่มนะฮะ วันนี้ภารกิจงานเรามากมายนะครับ วันนี้ผมจะมาคุยเรื่องหัวข้อนะฮะซึ่งเป็นประโยชน์กับ คนไทยทั้งประเทศนะฮะ ไลฟ์สดเก่งนะครับ รวยล้านได้ ไม่มีเงินทุนเมจิกจัดให้นะครับอันนี้เป็น คอนเทนต์ที่แรงมากนะครับ ท่านที่ดูไลฟ์สดนี้นะครับคนไหนที่ไลฟ์สดเก่ง นะฮะก็ไลฟ์แบบที่ผมพูดอยู่นะฮะแล้วมาขายสินค้าของแป้งเมจิกนะครับผมมีคอมมิชชั่นให้นะฮะ รวยล้านได้ก็หมายถึงว่าถ้าท่านขายได้จำนวนมากนะฮะ ก็ทำยอดเงินได้นะฮะโดยที่ท่านไม่ต้องลงทุนแม้แต่บาทเดียวไม่ต้องสต็อกสินค้านะครับไม่ต้องส่งเองไม่ต้องห่อเอง แล้วเราจัดส่งในนามของท่านนะฮะหนึ่งตลับเราส่งฟรีทั่วไทยนะครับ ไปไกลทั่วโลกนะฮะศูนย์เมจิกทำมายาวนานยี่สิบปีนะครับ วันนี้เรามาคุยกับคนที่ไลฟ์สดแบบนี้นะฮะนะฮะฝึกไลฟ์เก่งๆไม่เป็นไรนะครับวันนี้เราจะไม่เก่งแต่พรุ่งนี้ฝึกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเราก็จะเก่งขึ้นเรื่อยๆนะฮะ ตอนนี้ประเทศจีนนะครับที่ผมศึกษา เขามีการเปิดคอร์สสอนไลฟ์สดกันแล้วนะครับ นะฮะ พูดไปทุกวันให้เป็นเรื่องเป็นราวจนเราอยู่ในหน้าไลฟ์สดนี่นะฮะทำให้คนเนี่ยรู้จักเรานะครับรู้ตัวตนของเรานะฮะตอนนี้ศูนย์เมจิกก็จะมานะครับ ให้โอกาสทุกท่านนะฮะทั้งแฟนคลับ นะฮะสาวๆทั่วประเทศนะครับที่ดูไลฟ์สดตัวนี้อยู่นะฮะศูนย์เมจิกจำหน่ายเครื่องสำอางนะครับมายาวนานนับยี่สิบปีนะครับ นะฮะสินค้าตอบโจทย์นะครับแก้ปัญหาสาวๆได้หมดนะฮะอย่างนี้ฮะผมก็ทาแป้งอยู่นะครับ หน้าเด็กลงนะครับใสขึ้นขาวขึ้นนะครับแล้วก็ติดทนนานพิสูจน์แล้วจากสาวๆทั่วประเทศ หนึ่งแสนคนนะฮะที่มาออกบูธมาทั่วประเทศนะฮะ พิสูจน์กันแล้วนะครับว่าเป็นจริงนะครับแล้วเราก็ตอนนี้โควิดมานะฮะ ปัญหาหน้าร้านคือปัญหาใหญ่นะฮะทุกคนที่มีหน้าร้านก็จะขายค้าขายไม่ดีเพราะโควิด ระบาดไปทั่วประเทศไทยดังนั้นการมาขายออนไลน์นี่สำคัญนะครับช่วยให้เรานี้มีรายได้เพิ่ม ผมก็ประกาศหานะฮะคนที่ไลฟ์สดเก่งไม่มีเงินทุน นะฮะแต่ว่าสร้างเงินล้านได้นะครับ เงินเข้ากระเป๋า ทันทีนะที่ท่านขายได้นะฮะเราจัดส่งให้เลยนะครับในชื่อลูกค้าของท่านทันทีนะฮะ นะท่านที่สนใจนะครับก็ทักเข้ามาได้นะฮะ inbox ผมมาหาผมได้นะคุณทิติวงศ์นะฮะหรือเบอร์โทรศัพท์ก็ได้นะครับ ผมให้ขึ้นในหน้าจอไว้แล้วนะฮะท่านที่สนใจนะครับ ฟรีนะฮะแค่เรามาฝึกไลฟ์ท่านที่ไลฟ์เก่งหรือไลฟ์ไม่เป็นก็ฝึกไปเรื่อยๆนะครับ นะฮะศูนย์เมจิกจะช่วยสาวๆทั้งประเทศนะฮะให้มีรายได้เพิ่มขึ้นนะฮะคนที่ทำไม่เป็นก็ต้องฝึกนะครับ ทุกทุกอย่างธุรกิจนะฮะต้องเรียนรู้ตลอดเวลานะครับพัฒนาก้าวหน้าไปเรื่อยๆนะครับ นะฮะเราก็ต้องตามกระแสโลก และยิ่งช่วงนี้ วิกฤตเป็นโอกาสนะฮะท่านเราต้องมาฝึกนะฮะคนที่อยู่บ้านนะครับ ก็ต้องหาอะไรทำนะฮะมาฝึกไลฟ์สดนะฮะขายออนไลน์ก็ได้ Facebook ก็ได้ ตอนนี้ TikTok ก็มานะฮะ YouTube ก็ได้ Instagram ก็ได้ Twitter ก็ได้มีทุกช่องทางนะครับ ท่านที่สามารถเล่นทางไหนได้ทำเลยครับไม่ต้องรอนะฮะศูนย์เมจิกจะเป็นสปอนเซอร์สนับสนุนนะครับให้ทุกอย่างโดยที่ท่านไม่ต้องลงทุนนะฮะออกมาพูดนะฮะจะเป็นนักเรียนนักศึกษาแม่บ้านสาวโรงงานนะครับสาวออฟฟิศนะฮะพริตตี้ดารานางแบบได้หมดนะครับ ไม่ต้องอายนะฮะไม่ต้องเปิดตัวก็ได้นะฮะทักมานะฮะแล้วก็เอาแป้งเราไปขายนะฮะตอนนี้สินค้าเรานะครับแป้งเมจิก รุ่นนี้นะครับรุ่นนี้นะฮะ รุ่นนี้นะฮะราคาหกร้อยเก้าสิบเก้าลดเหลือสี่ร้อยเก้าสิบบาทนะครับ นะฮะแล้วก็ส่งฟรีนะฮะตอนนี้เราจัดโปรโมชั่นนะฮะวันนี้ถึงสามสิบมิยอนะครับท่านซื้อสองตลับตัวนี้นะครับเราก็จะจัดแถม รุ่น refill นะฮะให้อีกหนึ่งตลับนะฮะนี่ refill ของ รุ่นเมจิกแพลตินัมนะฮะซื้อตรงนี้สองตลับแถมตรงนี้หนึ่งตลับฟรีส่งฟรีนะครับเก็บปลายทางก็ได้นะฮะ นะฮะท่านที่ไลฟ์สดเก่งๆนะฮะหรือไม่เป็นก็มาฝึกได้เราสอนให้ test ให้นะฮะทุกอย่างมีรูปให้มีนางแบบมีรีวิวสาวๆให้นะครับ หรือท่านก็พูดเองเลยนะฮะใช้เองก็ได้นะครับ นะฮะหวังว่าคลิปนี้ต้องมีประโยชน์แน่นอนครับเพราะว่าท่านสามารถเพิ่มรายได้อยู่บ้านเนี่ยฮะไม่ได้ทำอะไรมาฝึกไลฟ์นะฮะแป้งใช้ดีจริงนะฮะถึงอยู่ได้นานยี่สิบปีนะครับ นะฮะ รับรองเราพยายามจะช่วยเหลือทุกท่านนะฮะมีคลิปดีๆแบบนี้ นะฮะเรา dropship ให้เลยไม่ต้องลงทุนนะครับทุกท่านนะฮะถ้ามีโอกาสก็ทักมาได้เลยนะครับเราก็จะมีแคตตาล็อกให้อีกนะฮะแคตตาล็อก เนี่ยฮะนะฮะเรามีตัวจริงนะฮะตัวจริงแคตตาล็อกนะฮะตัวนี้นะฮะเห็นไหมฮะ อ่าแคตตาล็อกสินค้านะครับ นะฮะ ท่านที่สนใจทักมาได้เลยนะฮะโอกาสมาแล้วนะฮะ เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสนะครับอยู่บ้านนะฮะ เอ่ออยู่บ้านก็เพื่อหลบโควิดนะฮะเราก็มาค้าขายแบบนี้นะฮะ ไม่ต้องลงทุนสักบาทนะฮะอยู่ที่ไหนก็ทำได้นะครับ นะฮะสาวออฟฟิศสาว ที่ไหนโรงงานแม่บ้านทำได้หมดนะครับเรายินดีช่วยเหลือนะฮะเพื่อให้เมืองไทยก้าวหน้าต่อไปโควิดก็ยังไม่หมดไปง่ายๆนะฮะคงอยู่อีกหลายปีแล้วก็หวังว่าจะให้หมดเร็วๆแต่มันดูแล้วก็น่าจะไปอีกยาวนานครับ นะฮะ ศูนย์เมจิกก็จะมาไลฟ์แบบนี้นะให้โอกาสนะครับ สาวๆทุกท่านที่คนที่ไลฟ์เก่งๆหรือว่าเล่นไลน์หรือว่าโพสต์ก็ได้ยังไงก็ได้นะผมทักมาหาผมแล้วผมจะช่วยครับ นะฮะโอกาสสร้างเงินล้านได้แน่นอนนะฮะผมยืนยันครับ ศูนย์เมจิกจะให้ข้อมูลอย่างนี้ดีๆตลอดไปนะฮะแล้วเดี๋ยวเรามาไลฟ์ต่อไปนะฮะวันนี้ขอแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ